จบกัน
เข้าเข้าใจได้
เข้าใจได้เราเราเป็นเป็นเป็นคนเป็นคน
ทำไมชอบเหล็กจังวะ
เป็นคนข้ามไหน
เราเราเข้าใจกัน
โอ้ย
ก็ก็ปีน
นั่นเขียว
ปีนขึ้นมาเอานะ
เขียวนั่นเขียว
ถ้าสมมติมีปีกต้องปีนขึ้นมา
โอ้อย่าปากเขียว
เดี๋ยวใคร เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีใครไม่มีใครอยากเอานั้นเขียวเหรอนั้นเขียวอยู่ที่หนึ่งวัน
เนี่ย ผู้ใด ที่มีปีกนะ
อะอะไรนะ
นั้นเขียวมา
ไม่มีใครอยากแลกเลยนะ ไม้เขียวเหรอ
นั้นเขียว
นี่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 ภูการภูการจะมาจะมา AFK กับพี่
ว้ายว้ายตกใจวิญญาณหลอน
เป็นจุด AFK ที่ดีมากเลยตกลงไปมีสิทธิ์ตาย
อย่าง ผมผมผมสร้างบ้านอยู่แป๊บหนึ่งผมตอนนี้ผมหมกมุ่นอยู่กับการสร้างบ้านอยู่ฮะตอนนี้ผม
โอ้โห อยู่ถ้าอยู่ในย้ายคิมมา ถ้าอยู่ในย้ายคิมอ่ะ
เออวันนี้กิมไลฟ์ไหมอ่ะ
ตอนนี้ผมหมกมุ่นอยู่กับอะไรนะตอนนี้ผมหมกมุ่นอยู่กับอะไรนะการสร้างบ้าน
คิมไหนสิถ้าอยู่ในย้ายคิมอ่ะแต่จะจะจะโดนประแตนเนาะชิปเปอร์ประแตนวัวคิมอ่ะ
Creeper โอเมน
โอ้โห
โอ้รู้สึกไม้ไม่พออีกแล้วอ่ะ
สมมติ
โอ้สองร้อยเลยนะ
ถ้าสมมติมีปีกเล่นแบบไม่บินแล้วไม่มีปีกก็โอเคเข้าใจได้
เข้าใจได้
เข้าใจได้เราเราเป็นเป็นเป็นคนเป็นคน
ทำไมชอบเหล็กจังวะ
เป็นคนข้ามไหนเนี่ย
เราเราเข้าใจกัน
เฮ้ยน้ำเขียวน้ำเขียว
ก็ นะ
น้ำเขียว
มีปีกต้องปีนขึ้นมา
โอ้ไม่อยากปราบน้ำเขียว
ใคร เดี๋ยว
ไม่มีใครไม่มีใครอยากเอาน้ำเขียวเหรอ น้ำเขียวอยู่ที่หนึ่งวันปี
ผู้ใด ที่มีปีก
อะอะไรนะ
น้ำเขียวมาแล้ว
ไม่มีใครอยากแลกเลยนะ ไม้เขียวเหรอ
น้ำเขียว
นี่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 ภูการภูการจะมาจะมา AFK กับพี่
ว้ายว้ายตกใจวิญญาณหนอน
AFK ที่ดีมากเลยตกลงไปมีสิทธิ์ตาย
ผมผมผมสร้างบ้านอยู่แป๊บนึง
โอ้โหดูดิถ้าอยู่ในย้ายคิมมา
ผมตอนนี้ การสร้างบ้านอยู่ฮะ
ถ้าอยู่ในย้ายคิมออก
ตอนนี้ผมผมหมกมุ่นอยู่กับอะไรนะ
กิมไลฟ์ไหมอ่ะ
คิมไหนสิถ้าอยู่ในย้ายคิมมาจะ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 โดนประแตนเนาะชิปเปอร์ประแตนวัวคิมอ่ะ
การสร้างบ้าน Creeper โอเมน
โอ้โห
โหรู้สึกไม้ไม่พออีกแล้วอะ
ไปตายเถอะเพราะว่าไม่ตีตีแล้ว
แต่ผม คนชอบบ้านกว้างๆนะไม่ไม่ชอบชอบแบบว่า
เออ
ไม่ชอบ.